สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ จะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักนะคะ ปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ นี่ไพ่ประจำตัวของชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณคือคนที่เกิดเดือนเมษายนนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 เมษายนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ ก็รับชมรับฟังได้เลย แล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เราเริ่มจากการงานนะคะ ชาวราศีเมษการงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ใบแรก โอ้โห ไพ่ใบแรกราหูเลยนะคะ ชาวราศีเมษ ไพ่ใบที่สองว้าว <laughs> ต้องกดหลายๆรอบนะ พระแม่โพสพมาเลย โอ้โห ยังไงดีเลยเนี่ย มันมีความย้อนแย้งอยู่ในตัวนะ ไพ่ดีกับไพ่ไม่ดีขึ้นเนี่ย การหมุนเงิน การต่อเงินนะคะ อ่ะ เราจะมาดูกัน โอ้โห คือบอกเลยนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ย มันมีออกแนวลักษณะมีความกดดันจากผู้ใหญ่เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเนาะ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย ก็ขอให้คุณสุขุมรอบคอบ ใจเย็นๆ นิ่งนะ นิ่ง สยบความเคลื่อนไหวนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของอารมณ์ที่แบบขึ้นลงง่ายนะคะ อารมณ์ไม่ค่อยเสถียรอะขึ้นลงง่ายหรือเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในองค์กรที่คุณอยู่นะคะ คือออกแนวลักษณะเหมือนแบบ ไม่ค่อย คือออกแนวลักษณะมันขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ในองค์กรนะคะ ก็เลยกลายเป็นความกดดัน มีไพ่ราหูขึ้นมาด้วยนะคะ ความกดดัน ความแบบเคาะซ้ำกำซัดอ่ะ มันออกแนวลักษณะนั้น แต่ว่ามันก็มีพระแม่โพสพมาดักนะคะ พระแม่โพสพมาดักเนี่ยออกแนวลักษณะมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะ มีไพ่ราหูขึ้นมาก็จริง แต่ก็ไม่ได้เลวร้าย ถ้าคุณมีความสุขุมรอบคอบ ทำงานด้วยความระมัดระวังในทุกๆเรื่องอ่ะ คุณจะผ่านไปได้นะคะ ถ้าใครที่ทำงานกลางคืนนะคะ ก็อาจจะแก้เคล็ดนะ อาจจะต้องเดินทางกลางคืนหรือทำงานกลางคืน แต่มันก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหญ่เหมือนกันเนาะ เหมือนมีชื่อเสียงได้งานใหญ่แล้วมันทำเงินน่ะ ในใครหลายๆคนน่ะ มีเกณฑ์ที่จะหมุนเงินต่อเงินในธุรกิจ ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ออกแนวถ้าออกสื่อออนไลน์ ธุรกิจสีเทา ธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับที่ดิน ออกสื่อ ธุรกิจลง โรงแรมธุรกิจร้านอาหารที่ทำตอนกลางคืนหรือเทาๆหน่อยอ่ะจะเจริญรุ่งเรืองนะแล้วมีชื่อเสียงด้วยแล้วมันจะเป็นการหมุนเงินต่อเงินเงินมันจะสะพัดนะคะแต่ว่ามันก็ออกแนวแบบ ไปไวมาไวอ่ะมันอยู่ในสถานบางทีมันอยู่ในออกแนวแล้วแต่สถานการณ์นะถ้า หลักปักหลังเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะออกแนวมา ช่วงนี้เนี่ยถ้ามาตูมคนลูกค้าเยอะหรือได้งานใหญ่ตูมเลยแต่บางช่วงก็ออกแนวแบบโอ้โหเงียบกริบไม่มีลูกค้าหรือไม่ได้มีงานอะไรเข้ามาประมาณนี้เลยนะคะก็ในช่วงที่มีอะไรเข้ามาก็รีบเก็บกอบโกยนะเพราะมันจะมีจังหวะ ถ้าจังหวะไหนมีงานใหญ่มีงานอะไรเข้ามาขอให้คุณตั้งใจทำใช้ความสุขุมความรอบคอบทำให้ดีแล้วจะกลายเป็นจะมาอีกจากผู้ใหญ่ที่เห็นผลงานนะคะประมาณนี้เนาะเพราะคือมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องจัดการถ้าคุณสุขุมรอบคอบแล้วจัดการได้ในปัญหาที่มันเข้ามาในงานของคุณแล้วถ้าคุณผ่านไปได้นะจะออกแนวแบบมีชื่อเสียงออกแนวโด่งดังหรือผลงานนั้น มันเด่นขึ้นมาก็เป็นไปได้ด้วยนะคะก็เพราะฉะนั้นก็นะ นิ่งสยบความเคลื่อนไหวไม่ว่าอะไรเข้ามาอย่าใช้อารมณ์นะคะใช้ความสุขุมรอบคอบในการทำทุกชิ้นงานนะคะใครรองานอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ คือเอาจริงๆมันมีเกณฑ์ ไม่ได้งานซะมากกว่านะคะถึงแม้จะมีไพ่พระแม่โพสพขึ้นมาแต่ว่ามันมีไพ่ราหูกับพระศิวะออกแนวเหมือนแบบแล้วแต่ผู้ใหญ่เลยอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุและผลที่เต็มที่แต่มันขึ้นอยู่กับความพอใจหรืออารมณ์ ในจังหวะนั้นน่ะมันออกแนวแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันนะถ้าคุณโชคดีจังหวะดีไปสมัครหรือเขาอารมณ์ดีเขาก็เรียกคนเนี้ย คุณก็ได้ไปแต่มันมีเกณฑ์ที่ไม่ได้ด้วยเหมือนกันด้วยไพ่ราหูขึ้นมาเหมือนออกแนวลักษณะแบบ ยากนะคะอ่ะ มันไม่ใช่ความผิดคุณนะแต่มันขึ้นอยู่กับ บางสิ่งบางอย่างของผู้ใหญ่อ่ะ อ่ะต่อไปนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะการเงินโอ้โหน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นมากนะมีเกณฑ์ที่จะได้บ้าน 2 การเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะจริงๆการเงินมีความมั่นคงดีนะคะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถโอ้โห ท้าวเวสสุวรรณ การเงินดีมากนะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนโตนะคะสำหรับคนที่เกิด ชาวราศีเมษเงินก้อนโตนะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองด้วยนะพระเกศมงคลน่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในทุกด้านมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทั้งเรื่องการเงินโอ้โห จริงๆแล้วมีเกณฑ์เนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยว่าคุณมีเกณฑ์ได้งานใหญ่ที่จะเข้ามาถ้าเข้ามานี่ใหญ่จริงแล้วเงินเยอะมากนะเงินนี่แบบโอ้โหท้าวเวสสุวรรณเงินเยอะมากพระแม่โพสพยิ่งมากกว่าอีกนะคะเพราะฉะนั้นใช้สตินะคะใช้สติ ใช้สติสุขุมรอบคอบแล้วคุณจะได้เงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เกณฑ์เดินทางโดดเด่นด้วยนะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทางเรื่องการเงินมีเกณฑ์ได้โอกาสดีๆทางการงานแล้วมันจะนำเงินมาให้คุณนะคะโอ้โหดีมากนะ ตอนแรกขึ้นไพ่ราหูนี่ก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันแต่ว่าจริงๆไพ่ราหูก็มีเกณฑ์ที่แบบโหงานมันใหญ่แล้วมันโด่งดังเปี้ยงป้างขึ้นมาก็เป็นไปได้อย่างที่บอกเลยว่าอะไรที่เกี่ยวกับ สีเทาธุรกิจสีเทาสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลมันจะทำเงินนะคะ การค้าการขายก็ดีด้วยโอ้โหดีจังอ่ะทีนี้เรามาดูความรักนะคะชาวราศีเมษความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักหลังเดือน พฤษภาคมนะคะชาวราศีเมษความรักนะคะ ไพ่ใบแรกโอ้โหพระพิฆเนศทรงหนูนะคะคือความอบอุ่นความรักของครอบครัวการอยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะไพ่ใบที่สอง พระอาทิตย์เหมือนการเกิดใหม่เหมือนการเริ่มต้นใหม่เหมือนการแบบ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่อ่ะ บางสิ่งบางอย่างมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ท้าววิรูปักษ์นะคะ ท้าววิรูปักษ์ก็อาจจะต้องมีความสุขุมรอบคอบนิดนึงเนาะบางครั้งบางคราวคุณก็อาจแบบ ไพ่ พระนางสุพรรณมัจฉาการได้รับการดูแลอย่างดีเหมือน มันเหมือนออกแนวแบบคุณได้ออกเดินทางคุณได้ทำอะไรใหม่ๆไม่ได้ อยู่ในสภาวะของการด้วยไพ่สองใบนี้ขึ้นนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเกี่ยวกับการเหมือนแบบมันไปไหนไม่ได้อะเหมือนมันโดนจำกัดบางอย่างนะคะแต่พอมีไพ่พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันออกแนวลักษณะการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆและประสบความสำเร็จการได้ออกเดินทางการได้เริ่มต้นใหม่ การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตเลยแล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นพระนางสุพรรณมัจฉาคือความสุขกายสบายใจนะคะมันจะมีความสุขมากขึ้นอะไรที่คิดเครียดอ่ะมันอาจจะกำลังหมดไปก็ได้ด้วยไพ่พระอาทิตย์ขึ้นพระพิฆเนศทรงหนูขึ้นเหมือนลักษณะว่าความอบอุ่นมันมาแทนความรักของครอบครัวและการเริ่มต้นใหม่ๆการออกเดินทางการทำอะไรใหม่ๆแล้วมันจะดีมากยิ่งถ้าได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันอาจจะดีนะคะในสำหรับบางคู่นะคะมีเกณฑ์สร้างความสัมพันธ์นะคะพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะคะแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะไพ่วิรูปักษ์อาจจะแบบ อยู่ใน safe zone นะคะ ถ้าคุณออกมาจาก safe zone คุณจะเจอความรักที่ดีนะคะ จะมาเติมเต็มให้คุณได้เหมือนกันนะคะแล้วจะมาดูแลคุณอย่างดีด้วยไพ่คุณหนูขึ้นนะคะ การได้รับการเอาใจใส่การดูแลนะคะ คนโสดเปิดใจนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ